สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BENELLI TRK 502 ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2018 เลขไมล์เนี่ย 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มแบบ Full Option แบบนี้เลยครับจัดแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 16,970 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันคันนี้กุญแจให้มาครบ 2 ดอกหัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service นะครับแผงคอบบนเดิมสวยนะครับคันนี้ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับจาก Spirit Breed นะฮะตอนนี้ครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมนะครับกาดแฮนด์เดิมนี่ครับมือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอนะครับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับเป็นงาน CNC สีเงินสวยงามมากนะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับชุดครอบถังครับเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์ฝาถังมีมาให้ด้วยนะครับสติ๊กเกอร์กันถังแล้วก็กันรอยด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะครับผมเบาะนั่งเบาะซ้อนครับไม่มีขาดไม่มีรูครับผมมาด้านหน้ากันหน่อย ด้านหน้าครับ แต่คงเป็นชิวหน้าเดิมครับสวยใสเหมือนใหม่นะครับแล้วก็กาดไฟหน้าแต่งนะครับนี่นะฮะตรงรุ่นเลย TRK นะฮะปากนกเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนะครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันนะฮะยางหน้าหลังนะครับต้องบอกว่าสภาพอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับเกือบเต็มเลยนะครับขอบล้อด้านหน้า ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับนี่คันนี้มีกาดโช้คหน้าเป็นของแต่งด้วยนะครับนี่จากต้องบอกว่าเป็นงาน CNC สวยงามมากๆพร้อมกับโลโก้ TRK คาลิปเปอร์สวยครับคันนี้ไม่มีรอยคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับขอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งแล้วก็ไฟสปอตไลท์ให้มาถึง2คู่นะครับนี่ฮะชุดไฟลิ่งฝั่งขวาครับสติกเกอร์เดิมนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะฮะฝาวาล์วเดิมสวยครับนี่ครับแข็งเครื่องเดิมไม่มีรอยล้มแปะนะครับ ยางพักเท้าเดิมครับไม่มีรอยล้มนะครับคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับท่อแต่ง ทรง Akrapovic นะครับจะฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย ครับผมคราวนี้ครับมาพร้อมกับนี่ครับปี๊บด้านข้างแต่งจาก K2 นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับทั้ง3ใบนะครับมาพร้อมกับ rack ตรงรุ่นเลยนะครับสวิงอาร์มเดิมสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกันดิดล้อหลังสวยครับไม่มีแตกหักแตกร้าวนะฮะยางหลังก็ 90% ครับเป็นยางเรียวไรหน้าครับเพิ่งเบิกมาใหม่นะฮะ นี่ครับไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมสวยครับคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับศูนย์ตรงแน่นอนนะฮะมา คันนี้คงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างแน่นอนปี๊บฝั่งซ้ายให้ดูกันก่อน นะครับตัวปี๊บฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานแต่ไม่มีบุบกระแทกแน่นอนนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับมาดูเลยครับนี่ฮะยางเต็มคันเกียร์ครับ ไม่คดไม่งอแน่นอนครับแล้วก็คันนี้มาเพราะว่าตีนเป็ดด้านล่างแต่ง แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะกันแข้งแต่งสวยงามมากครับสีเครื่องเดิมนะครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนแฟริ่งฝั่งซ้าย นะครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวแน่นอนนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า TRK คันนี้ครับเราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 129,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นเพียง 12,550 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับ ฟรีค่าโอนครับที่สำคัญครับเงินสดรถได้เรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนแนวอยากอัพ CC มาเลยครับ รถคุณสวยรถคุณเลขไมล์น้อยเราให้ราคาจนคุณพอใจแน่นอนรับประกันเลขไมล์แท้ 100% นะครับแล้วก็บริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจมาเถอะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ